10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ไม่ได้เอาไมค์มานะครับ ไม่รู้ชัดไหมนะ ตอนนี้ได้เจ้า skygrasper มาอย่างที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ ความสวยก็คือ น้ำที่เราซื้อมามันผิดตัว นะครับ เราดันไปมีเป็น ตัวนี้ ซึ่งไม่ใช่ aile strike แบบนี้ ซึ่งทำให้เราประกอบเข้ากับ skygrasper ไม่ได้นะ เซ็งเลยนะครับ แต่เมื่อวานเนี้ย ด้วยความนึกว่าใช่ครับ ก็พยายามงัดแขนงัดขา นะครับ เรียบร้อย เขาจากไปแล้วนะครับ งัดไปงัดไปเนี่ย เขาพังเลย แล้วก็มานั่งดูเอ้า มันคนละตัวนี่หว่า เนี่ยก็ต้องไปตามหาเจ้า RG มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เสียตังค์ซ้ำซ้อนนะฮะ ตอนที่คิดว่า ซื้อมาถูกประกบกับ skygrasper แล้วจะได้จบนะฮะ เพราะอยากให้มันแบบ เท่ๆมากนะ อยากให้มันเป็นแบบนี้ แป๊บนึงนะ นี่อ้อ ให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ ซื้อผิดนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไปหา เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูอีกทีนะครับ เป็นรูปคู่ที่มัน เขาเรียกว่าคู่เดียวกันนะ ไม่ใช่คู่ตัวนี้ที่เรามีนะครับ นะก็เป็น วีล็อกสั้นๆตอนเช้านะครับ แก้เซอร์นะครับว่า ก็สวยครับ ก็เดี๋ยวก็เอาไปตั้ง โชว์ไปก่อนนะแต่ว่า เสียดายว่ามันดัน ไม่ใช่ตัวที่ อยากจะเอามาประกบเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ ไม่รู้ชิ้นส่วนอะไรหลุดมันจะไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้อง ไปหาอีกเนี่ย ญี่ปุ่นทำเกินมาวะ โอเคครับ หรือว่าชิ้นตรวจ นี่เท่มากเลยนะ ดู แพ็คสวอตของมันนะ แล้วก็แพ็คปืนโคตรเท่ ปัญหาคือ ยังไม่มีgundamมาเล่นด้วยนะครับ จะให้ถือดาบไปก็ได้อยู่นะ แต่ก็ไกลอยู่นะครับ ขอบคุณครับ